ไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เอ้ย มา ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 75 คัมภีร์นะคะ เฮ้ย วิแล้วว่ามาว่ะทุกคน ตอนนี้นะคะได้มาอีก 6 ชิ้นเป็น 12 ชิ้น 12 ชิ้นแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับวงแหวนเวทจันทราก็จะเป็น skin แบบตัว Moonlight นะคะ เพียง 30 คูปองตั้งแต่วันที่ 4 กุมภานะคะ จนถึงวันที่ 10 กุมภานี้เท่านั้นนะคะ สามารถสะสมหินแสงจันทร์เนี่ยนะคะ เพื่อไปแลกรางวัลในร้านค้านะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำการสุ่มให้ดูนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าหลักๆนะคะ ก็จะมี skin ตัว มอทอสนะคะ เป็นตัว skin Moonlight skin ระดับ limited ส้มนะคะนี่โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย ต่อมานะคะจะเป็น skin ตัวฮายาเตะนะคะ เป็น Moonlight limited สีส้มเหมือนกันนี่ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราปรับขนาดหน้าจอก่อนนะ ต่อมานะคะก็จะเป็น skin ตัวเอนโซนะคะ เป็น skin ระดับ limited สีส้มนะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับตัวเอนโซของเรา อุ้ย skin ตัวเอนโซสวยมากทุกคน ถัดมานะก็จะเป็น skin ตัวดีรักนะคะ Moonlight limited ส้มเหมือนเดิม เข้ามาเป็นเซตเลยนะ ต่อมานะคะเป็นตัวลาวิว limited ส้ม skin เนี้ยคือเราอยากได้อยู่นะ เรารู้สึกว่ามันแบบออกแนวกาแล็กซี่ดูมัน rare อะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็ไม่ค่อย rare มั้ง แต่ก็ rare อยู่ แต่มันก็สวยนะทุกคน นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ เรามาดูว่าจะได้ยากได้ง่ายนะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็น skin ระดับ heroic นะคะของตัว deluxe นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูหินแสงจันทร์อุ๊ยทำไมมันเหมือนชีสเลย เหมือนชีสมากนะคะ มี 20 อัน เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มีของรางวัลที่มีโอกาสได้รับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรางวัลทั้งหมด อันนี้คือรางวัลคร่าวๆ หินแสงจันทร์นะคะ 20 5 ชิ้น 3 ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ 1 ชิ้น เราคิดว่ายังไงมันก็เปอร์เซ็นต์ rate การ drop นะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ 1 ชิ้นอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ มาดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ เพื่อแบบเป็นการคำนวณ skin ถาวร 0.70 อ่ะ หินแสงจันทร์ 71.50 เอฟเฟกต์อีโมจิชิ้นส่วน rune นะคะ 27.80 มันต้องใช้กี่อันในการแลกเนี่ย ใช้ขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ 8 ชิ้น ใช้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 18 ชิ้น เดี๋ยวเรามาทำการซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะ กดตรง ตรงไหนเนี่ย item คือมันเปลี่ยนระบบอันนี้มาใหม่ มันจะดูงงๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม มันจะลดราคาอยู่นะคะ 50% ราคาอยู่ 75 คูปองซื้อเข้าไปเลย กดเปิดไปนะคะ ปึ๊บ ได้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีแพ็คตรงนี้อีกนะคะ ที่ลด ถ้ามันลดตั้ง2แพ็คอะทุกคนกดซื้อไปเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงที่ลดแล้ว มาสุ่มวงแหวนเวทกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราจะเลื่อนให้ดูคัมภีร์นะคะ ตอนนี้เรามีคัมภีร์อยู่106 ชิ้น 106 ชิ้นนะ จะออกไหมเอ่ย ทุกคนช่วยเราจำด้วยนะคะ ว่าเรามีอยู่ 106 ชิ้น ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอปรับขนาดหน้าจอนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูง่าย เดี๋ยวเรานะคะจะทำการสุ่มทีเดียวเลยนะคะ 5 ครั้ง เรามาดูกันดีกว่าว่าจะออกไหม เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราวาดยันไปนะคะ เป็นการเจิม ครั้งที่ 1 มา มันต้องออกไปเนี่ย อ๋อ เฮ้ย ทุกคน ได้หินมา 3 ชิ้น ถือว่าก็โอเค ก็โอเค ต่อไปนะคะ ยาวๆ ถัดมาอีก 25 ชิ้น เราจะวาดแบบทีๆดูไหมทุกคน เผื่อมันจะออก เฮ้ย มาดิ เอาดิ เอาดิ ออกมาเนี่ย มาแล้วนะคะ ตอนนี้สุ่ม จะออกวะ อุ้ย ทำไมมันสุ่ม 5 ครั้งออก 3 ชิ้น 5 ครั้ง 3 ชิ้น 5 ครั้ง 3 ชิ้น ทำไมเขาแรงอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ละ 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 เดี๋ยวเราทำการ <laughs> สุ่มอีก 5 ครั้งนะคะ ว่ารอบนี้จะออกมากกว่า 3 ชิ้นไหม ถ้าไม่ออกมากกว่า 3 ชิ้นแล้วจะพอแล้วก็ไปแลก skin แล้วนะ เรา 6 ชิ้นแรกเลยได้บ้าง ยังแลกอะไรไม่ได้บ้าง เอ้ย ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าเจ็บแต่จุกนะ โอเคค่ะ แล้วก็แอบมี skin ที่เล็งอยู่แล้ว มานะคะ วงแหวนเวทสุ่มไปเลยอีก 5 ครั้ง มา สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เอ้ย มา ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 75 คัมภีร์นะคะ เฮ้ย วิแล้วว่ามาว่ะทุกคน ตอนนี้นะคะได้มาอีก 6 ชิ้นเป็น 12 ชิ้น 12 ชิ้นแล้วนะคะ ถ้าเราสุ่มอีกเนี่ย มันจะออกถึง 18 ไหม ทุกคน ถ้าเราสุ่มอีกมันจะออกถึง 18 ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปวงแหวนเวท ตอนนี้เหลือ คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ อีก 31 ชิ้น เราว่าเราชอบเสียงนะ เราลองสุ่มไปอีกนะคะ 5 ครั้ง มา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เอ้ย ได้ปะเนี่ย จะได้เป็น เฮ้ย ได้มาอีก 4 ชิ้น ตอนนี้มี 16 ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะสะสมให้มันครบ 18 ชิ้น แล้วก็ไปแลกเป็นสกิน ฮายาเตะ ลอตเตอรี่นี่นะคะ วงแหวนเวทมา กดไปอีกนะคะ ตึ๊ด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  มาทุกคน จะได้เป็นหินอีก1ชิ้น เหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่จะได้เป็น สกิน เพราะว่ายังขาดหิน แสงจันทร์นะคะ อีกแค่1ชิ้นแล้วก็จะ เดี๋ยวเรานะคะจะซื้อ เดี๋ยวเราขอดูไอเทมก่อน ว่ามีกล่องอะไรให้เปิดไหมนะคะ ก็ไม่มีกล่องเหมือนเดิมนะคะ คำพงคัมภีร์อะไรนะคะ นี่ก็ช่างมันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการซื้อสุ่มเลย มันมีรถอีกปะเนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว อันนี้จะเป็นแพ็ครายวันนะคะ จะลดอยู่ 6 คูปอง อ่ะ กดซื้อไป กดซื้อปุ๊บ มาแล้วนะคะ 5 ชิ้น เฮ้ย มาแล้วทุกคน เราคิดว่าออกเธอ ออกมาเถอะนะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายในการสุ่ม เราก็จะวาดยันแบบมั่วๆของเราไป เราคิดว่ามันต้องออกดิ เราว่ามันออก ไม่ออก ไม่ออก อุ๊ย ทำไมมันออกยากจัง เดี๋ยวเรานะคะจะทำการสุ่มอีก เราจะใช้ คูปองในการซื้อเลยนะคะ ปึ๊บ มา กดลองพิมพ์ไปนะว่า ROV เราต้องใช้หลักการนิดนึง V O R นะคะ เขียนสลับกัน จะออกปะ เฮ้ย ออก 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 เช็ดเค เยะ อุ๊ย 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 ออกมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ไปทั้งหมด หินคัมภีร์นะคะ อยู่ 18 ชิ้น โอเคค่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบสวยมาก ใช้ไปทั้งหมดกี่คัมภีร์เนี่ย ใช้ไปทั้งหมดนะคะ 106 บวกอีก 5 นะคะ บวกอีก 5 อ่ะ เรามีราคา episode คูปองอยู่ในใจแล้วนะ เดี๋ยวมาทำการแลก skin ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้จะสรุปราคาให้ตอนท้ายคลิปมาฮายาเตะ Moonlight กดตกลง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่เป็น skin ตัวฮายาเตะเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เลยง่ายๆ เฮ้ย ง่ายๆแค่นี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา <laughs> สรุปราคานะคะ ซึ่งเราใช้ไปทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 100 ประมาณ 115 คัมภีร์นะคะ แล้วก็เนี่ยในทุกๆการสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยนะคะ โดยใช้ 30 คูปอง ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวเราคิดก่อนนะ สุ่มใช้ไปทั้งหมดนะคะ 100 ประมาณ 115 ซึ่งราคาคูปองเนี่ยนะคะ 5 ชิ้นเท่ากับ 30 เดี๋ยวคูณ ก็ราคานะคะที่ได้ skin น่าจะอยู่ประมาณราคา 700 คูปองนะคะ อันนี้ก็ประมาณนะคะ 700 คูปองก็อาจจะบวกลบคูณหารถูกกว่านี้นะ จริงๆอ่ะ เราอ่ะไม่ได้เสียคูปองเยอะขนาดนั้นนะคะ เราเสียประมาณ 200-300 เพราะว่าเรามีคัมภีร์ขั้นสูงที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคัมภีร์ที่เก็บมาไว้แล้วก็เอาไปมาสุ่มอะไรประมาณนี้นะ ก็อาจจะแบบไปซื้อตามที่ลดนะคะ เพื่อจะได้ราคาถูกๆแบบของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลาไปด้วย skin ตัวฮายาเตะจริงๆอ่ะ เราก็แบบ skin ฮายาเตะก็แอบเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยได้ main เท่าไหร่นะคะ นี่ อุ้ยก็ไม่เยอะนะ นี่นะคะ ก็มีเป็นบางตัวนี่นะคะ skin ฮายาเตะระดับ limited มาบ่อยมาก แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆก็เลยสุ่มให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้ description นะคะ หรือว่าอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ